แค่นี้จะไล่อะไรปอจีเลยตามมาแล้วเลยเนาะตามมาปลาเลยเนาะลุยนารีปลาเลยเนาะแค่เนาะ ผมมือเนาะ รู้เลยรู้เลยแอ้คึวา รู้เลย กว่ารู้เลย อาจารย์เอ๋ โมโมดะอาบาบาอาโพโพ เกลเดลตามมาปลาเลยเนาะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายแอ้คึวา บ๊ายบาย ต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อี
อ๋อ
เธอปลูกเองอ่ะเธอจะแม่จะรู้ได้ไง
อันนี้เขาเรียกว่าต้นมะละกอเฮ้ย มะเขือเทศจ้ะ
เขาได้
มะเขือเทศตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับทุกคน วันนี้
เข้าบ้านไขกุญแจด้วย
ขอ
เข้าบ้านไม่ได้ ต้องไขก่อนเนาะ
ถึงบ้านแล้ว ตาบีสายา
ตั้งใจเลยลงมือปะ
เหนื่อยไหม มัสมีฉันเหนื่อยมาก วันนี้พวกเราไม่ได้นอนมาหลายวันแล้วไม่ได้นอนเต็มอิ่มนอนแหละแต่ไม่นอนเต็มอิ่มเมื่อคืนก็โดน
นอนแต่ไม่อิ่ม
refer เอ้ยใช่ไหม
วันนี้ก็ตื่นมาร้องไห้
คือว่าเป็นไง อันนี้ก็ตื่นมาร้องไห้
งอแง
งอแง จากนี้เราจะทำอะไรกันต่อ
จะ รีบนอน
รีบนอนเนาะโอเค
มันปวดหัวแล้ว
เรียกปวดหัวแล้ว แอ้คึวายืนได้แล้วเหรอ ยืนได้แต่ยังไม่เดินเองนะแต่ แอ้คึวาเดินไปแล้ว5 ก้าว
มา
แอ้คึวาแอบเดินไปแล้ว5 ก้าวค่ะโมโม
ใช่
กระดึบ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 เอ้ เก่งเนาะเดี๋ยวก็เดินเองได้แล้ว <laughs> ปาแล้วมาหาป๊าป๊าแล้ว มาหาป๊าป๊าแล้วเร็วเร็วเร็ว เอ๊ะหาป๊าป๊าแล้ว หาป๊าป๊ามา มาหาป๊าป๊ามาแล้วมา มาเร็ว <laughs> เดี๋ยวต่อไปเราจะถ่ายคลิปเป็นคลิปแนวนอนเอาไว้ลงในช่อง YouTube นะ เป็นคลิปชีวิตประจำวันบล็อกทั่วไปนะครับก็ เก็บไว้เป็นความทรงจำนั่นแหละครับทุกคนเนาะก็ฝากทุกคนกดติดตามที่ช่อง YouTube ด้วยนะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แอดดอ
บ๊ายบาย
ยังไม่บายคลิปนี้ยังไม่จบเดี๋ยวมีต่อ <laughs> ต่อไปจอแรกก็จะลงคลิปเป็นคลิป แนวนอนนะครับเอาไว้ลง YouTube นะครับผมส่วนคลิปสั้นเป็นแนวตั้งก็จะเอาไว้ลงที่แฟนเพจนะครับทุกคน พายกว่าเดี๋ยวเล่นข้างนอกแป๊บหนึ่งนะครับ แสงอาทิตย์ยามเย็น ก็จะประมาณนี้นะครับที่อำเภออุ้มผาง เป็นไงครับสวยเนาะ สวยมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวพาไปดูมะเขือเทศนะครับทุกคนอันนี้เป็นมะเขือเทศที่ PFC จากร้านก๋วยเตี๋ยวเพียงพอในอำเภออุ้มผางเนี่ยครับให้จอละแอมานะตอนนี้มันออกลูกแล้วนะครับ ออกลูกแล้วก็สุกแล้ว2ผล3ผล ให้มา2ต้น แอ้คึวาชอบไหมแอ้คึวากินเป็นไหมลูก นี่น่ารักมากเลย คึคึมูกลับมาจากทำงานแล้วแต่ จอแรกก็ยังนอนไม่ได้นะครับทุกคน ทำไมถึงยังนอนไม่ได้ <laughs> นี่เลย ยังมีผ้าที่ยังต้องตากอยู่นะครับให้คึคึมู ฝากดูแอ้คึวาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจอแรกขอไปตากผ้าก่อน ตากผ้ากันเถอะทุกคน เสื้อผ้าก็เยอะมากเลย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ตากผ้าด้วยไม่ค่อยได้ซักผ้าด้วยเพราะว่าง่วงแล้วก็ เหนื่อยมากเลยนะฮะ ต้องให้คึคึมูได้หยุด ทำงานก่อนนะครับถึงจะได้มีเวลาตากผ้าซักผ้านะครับผม มาครับมาช่วยจอและตากผ้า กันเถอะ ตากเสร็จแล้ว อันนี้แค่บางส่วน ยังมีที่ยังไม่ได้ซักอีกขอตัวไปซักต่อนะครับ เดี๋ยวพามาดูดอกนี้ ดอกนี้บานสวยมากเลยทุกคน เหลืองเชียว เต็มต้นเลยสวยงามมากเลย เขาเรียกว่าดอกอะไรทุกคน เขาเรียกว่าดอกอะไรที่มีผึ้งด้วย ผึ้งกำลังกินเกสรดอกไม้ สวยมาก อุ้ยนี่มีมดข้างในอยู่ข้างด้วยมีมดอยู่ข้างในด้วยทุกคน สวัสดีนะดูเต็มต้นเลย โอเคทำงานบ้านเสร็จแล้วตากผ้าเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้ ให้คึคึมู ได้นอนก่อนนะครับส่วนจอแรกก็จะมาดูแอ้คึวา แอ้คึวาไปไหนลูก แอ้คึวาไปไหนแล้วลูกมานี่แล้วมานี่แล้ว คึคึมู ตอนนี้นอนนะครับทุกคน เดี๋ยวพาแอ้คึวาไปรดน้ำผักนะครับ ไปเร็วแอ้คึวา ปิ้วปิ้ว พาแอ้คึวาไปรดน้ำผัก ยามเย็นกับอาปา มีต้นตะไคร้นะครับทุกคน แสงยามเย็นสวยมากเลย เดี๋ยวถ่ายแสงตอนเย็นให้ดูก่อนนะ ตอนนี้คูณ1นะครับทุกคน เดี๋ยวจะอะไรจากคูณ2คูณ2ไปแล้ว คูณ3คูณ10อู้พระอาทิตย์ อู้ พระอาทิตย์สวยมากยามเย็น รดน้ำกันต่อ ตรงนั้นก็จะเป็น ต้นผักชีใบเลื่อยของจอแอนะทุกคน แสงสวยจริงๆ แสงอาทิตย์ยามเย็นพระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วนะครับทุกคน พระอาทิตย์สวยไหมครับทุกคน สวยดีเนาะ สวยมาก มุมนี้สวยมากเลย ว้าว สวยมากมุมนี้ ทุกคนดูดวงจันทร์ตอนนี้เวลา 6:09 น.นะ สวยมากเดี๋ยวคูณ20ไป นี่สวยงามมากเลย เล็กกันจิ๋วเดียวเนี่ยนี่คูณ1นะเดี๋ยวคูณ10แล้วก็คูณ20อู้สวยมาก ดีนะทุกคน มีคนหนีมาแอบกิน มีคนมาหนีมาแอบกินอะไรคนเดียวเนี่ย
หิวอ่ะ
แอ้คึวาเพิ่งหลับกว่าจะหลับได้ โอ้โหอุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะอะไรเนี่ย
จีกูดอกคลอ
กูดอกคลอเดอะ
เดอะถอนหญ้า
สัญญา
ถอกวี
สุกี้อ่ะสุกี้ผักกูด <laughs> สุดยอดสุดยอดโอเควันนี้ก็ พอแค่นี้แล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ แอดเดอร์เนาะ ฝากกดไลค์กด ติดตามแฟนเพจ ช่องทางช่อง YouTube แล้วก็ ทางแฟนเพจด้วยเนาะ แอดเดอร์เนาะ รักเธอนะคือหมู โอเคเดี๋ยวเขาไปกินเด้อ บ๊ายบาย